วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ จะมาเล่นไอ้เกมสเก็ตบอร์ดนะ เกมสเก็ตบอร์ดเนี่ย ตอนนี้ผมก็จะจบแล้ว ว้ายตก oh my god คุณผู้ชมมันตกไปเลย คือกระโดดนี้เออ ไม่ ทุกคนดูมุมมัน หน้าสุดสิ คุณเห็นอะไรไหม นั่นนะคือผมอยู่คนหน้าสุดเลย วาย มันยาว แล้วมัน speed แล้วนะครับ ไปด้วย เราจะไปเจอกัน ที่ล่าง เย้ Skip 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 มาแล้วลุงจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่เป็นคือ มาแล้วลุงจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่เป็นชื่อที่ดา โอ้ยกูอยู่ปัญญาอ่อนได้หรือไง ไม่ได้หรือไง หยุดการกลายร่างเป็นคนปัญญาอ่อน มันหยุดไม่ได้ โอเคเราตัดไปที่เรื่องแล้ว What the what ตกเลย เออเราได้เลยโอ้ชิวโอ้ชิวโอ้ชิว กระโดด ไปเรื่อยๆ อุ้ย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  What you on the help me holy help me love help me love Wait, what the fuck? What the hell be holy happy love happy ตกแมป Help me holy happy love มีกังฮูเลฮูเลฮูเลฮู มีกังฮูเลฮูเลฮูวาโช กัง คนจะ เอาคลิปช็อตผมไปได้เลยนะ ผมให้ วัดชิง ผมก็รู้ว่าตัวเองไม่มีคนดูเยอะแล้วไม่มีใครกดไลค์ให้ ฝากทุกคนกดไลค์ ให้คลิปนี้ด้วยนะ กระโดดไปกระโดดไปกระโดดไป The holy holy heavy ผมลอยได้ดูสิ The heavy holy เต็มยัง I still be holy heavy love เดี๋ยวชื่อดู ดูสปีดความเร็วผม ผมไม่ธรรมดา40แล้ว สุดพ้นเลย ชัด วัดเราจะนั่งไหม ตรงไปเรื่อยๆความหมายมีคือ มา บิน บินไปเลยพี่ no no อ่ะแดงแดงแดงอ่ะแดงแดงแดงอ่ะแดงแดงแดง อ่ะเดอ help people happy เลย นี่ อันนี้มันจะเป็นคลิปสุดท้ายของเที่ยงคืนวัน คืนวันนั้น วาย ชิง วอชิงตัน วอชิงตันวอชิงตันเลดกินไลเลดกินไลปุ้ม ปุ้ม คือที่จะพูดคือ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ เมื่อกี้กูไม่ห่วงแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ใครมันใหญ่เลย มนุษย์เรา หมายถึงว่ามีใครเขาลอกเลียนแบบผม ผมจึงให้คุณยกเลิกเป็นผู้ติดตามผมเด็ดขาด ไม่เป็นผู้ติดตามผมอีกต่อไป มีลายอะไรดีๆ ไหมนะ ใส่รุ้ง ใส่พวกดนตรีดีกว่า กูมีเงินเยอะ เงินไม่พอฮะ เส้นทางป่า โอเค เราไปต่อ What? เฮ้ย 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 อะไรวะ